สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็มีบะจ่างนะคะส่งต่างรัฐอีกนะคะ วันนี้นะคะเราจะส่งลูกค้าสามเจ้านะคะในต่างรัฐก็จะมีบะจ่าง มีขนมเปี๊ยะนะคะหน่องจะให้เพื่อนๆดูนะคะเวลาหน่องส่งบะจ่างนะคะ เรา wrap แบบนี้นะคะใส่ Food Saver นะคะหนึ่งลูกนะคะต่อหนึ่งถุงค่ะ เพื่อที่จะเก็บรักษานะคะ ขนมบะจ่างนะคะ ที่เราเอาออกมาจากตู้แช่แข็งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปอุ่นไปเวฟนะคะ ตามวิธีการที่หน่องบอกเอาไว้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูอีกสองแพ็กเกจนะคะ ตอนนี้หน่องก็เริ่มทยอยจัดส่งนะคะ ก็คือจะพยายามเคลียร์ให้จบภายในอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าของที่ติดค้างลูกค้าแล้วก็เป็นออเดอร์ที่ที่ เก็บไว้นานตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ไปรษณีย์เขา delay ล่าช้าเราก็ต้องงดนะคะจัดส่งต่างรัฐนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสองเจ้ากันนะคะ นี่นะคะ เจ้านี้นะคะก็จะส่งไปที่รัฐโอไฮโอนะคะ ก็เป็นขนมเปี๊ยะทั้งหมด เจ็ดกล่องนะคะ ก็หน่องทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็บางส่วนก็แช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแพ็คลงกล่องให้ลูกค้านะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นของแห้งนะคะ อย่างขนมเปี๊ยะเนี่ยก็เดินทางเป็น สิบ วันก็ยังโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดสุดท้ายกันนะคะ ของลูกค้ารายนี้มาจาก ใน YouTube นะคะ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากคือโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆหน่องนัดจะส่ง วันเสาร์นะคะ วันปีใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้วันจันทร์ทำขนมให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ส่งเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราดูว่าไทม์ไลน์ในการจัดส่งเขาจะยาวนานหรือเปล่านะคะ จุดสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นอของลูกค้าที่ แมสซาชูเซตส์เนาะ เอ็ม เอ นะคะ ก็ที่หน่องบอกว่าเป็นลูกค้าใน YouTube นะคะ จ่ายเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีขนมเปี๊ยะนะคะ ไส้ถั่วทองนะคะ ไม่ใส่ไข่เค็ม แล้วก็มีไส้ชาเขียวนะคะ อีกสองกล่อง เดี๋ยวหน่องรีบแพ็คนะคะ แล้วก็ไปจัดส่ง แล้วก็เราต้องถ่ายรูปให้ลูกค้านะคะ เป็นหลักฐานว่าเราจัดส่งไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็แจ้ง track number นะคะ ให้ลูกค้าดู กำหนดของ Delivery ว่าสินค้าจะไปถึงเมื่อไหร่ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามกล่องนะคะ เดี๋ยวเราก็นำของนะคะ ไปส่งที่ไปรษณีย์ค่ะ หน่องก็ยังมีลูกค้าวันนี้นะคะ ที่จะมารับออเดอร์นะคะ ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นขนมเบื้องกรอบนะคะ ก็เป็นขนมเบื้องสดอีกสองชุดนะคะ ก็ หลังจากที่เราลองส่งขนมในวันเสาร์นะคะ ก็ไทม์ไลน์ของปนก็ ถือว่าไม่ไม่ช้านะคะ แต่ตอนนี้หน่องก็ต้องทยอย ก็จะมีลูกค้าที่ยัง ตกค้างอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ทยอยไปอะค่ะ ก็วันนี้หน่องก็แค่มาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการแพ็ค packaging สิ่งของที่จะส่งให้ลูกค้าต่างรัฐนะคะทำยังไงแล้วก็แพ็คยังไงนะคะ นอกจากจะต้องมี tag tracking number ให้ลูกค้านะคะ ภาพสินค้าที่เราจัดส่งนะคะสำคัญมากๆนะคะ เราต้องส่งให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อที่จะกันข้อผิดพลาดนะคะ วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ